ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั้ง 12 แห่ง และโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ มาร่วมสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยการบริจาคโลหิตกันนะคะ สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้ เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ AM 1107 กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
พบกับรายการสาระความรู้ด้านการเกษตร ที่ให้ความรู้เคียงคู่ชุมชน ติดตามเราได้ที่ Facebook และ YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ NAETC ในรายการ KU คู่ชุมชน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะมาถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ ในส่วนของการปลูกกระบองเพชรสวนหนามที่กินได้นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะ แล้วก็ผู้ที่สนใจได้จริง ๆนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะในส่วนของ เวทีการสาธิตเรียนรู้ทำกินสร้างอาชีพโดยสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรนะคะ ซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ เรียกง่าย ๆเลยนะคะ เรียกว่าน้องอุ้มนะคะ ซึ่ง อุ้มก็จะเป็นดาว TikTok ด้วยเนาะส่วนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าน้องอุ้มนะคะ ซึ่ง อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมน้องอุ้มถึงสนใจมาปลูกกระบองเพชรอยากให้แนะนำตัวเองก่อนนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราประวัติตัวเองให้ฟังนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ ชื่ออุ้มนะคะ ชื่อจริงวนิดาวรรณสโลนะคะ ปลูกกระบองเพชรกินได้นะคะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจาก จะเรียกว่ายังไงดี ตกงานละกันนะคะ คือช่วงนั้นก่อนที่จะมาทำอาชีพปลูกกระบองเพชรกินได้เนี่ยค่ะ อุ้มก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็เจอกับ ช่วงโควิด-19 อะค่ะ แล้วก็ธุรกิจเนี่ยไปไม่รอดเลย ก็เลยต้องปิดร้านขนของกลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้านนครปฐมเลย ทีเนี้ยพอมาอยู่บ้านเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ว่าเราจะมาทำอะไร เพราะว่าดั้งเดิมเลยนะคะพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็ทำอาชีพทำไร่ทำสวนอยู่แล้ว แล้วเรา ไปทำ ธุรกิจส่วนตัวมาแบบเนี้ยค่ะปีสองปีก่อนหน้านี้ก็ทำงานประจำที่กรุงเทพมาแล้วหลายปีแล้วเรากลับมาเราจะกลับไปทำงานประจำต่ออีกครั้งหรอหรือยังไงตอนนั้นคือในหัวมันมีหลายคำถามมากเลย
สับสน
ใช่สับสนกับชีวิตมากเลยค่ะแล้วมัน
ค่ะ
เรียกว่าชีวิตพลิกผันแล้วก็บังเอิญด้วยนะคะ อ่ะหน้าบ้านนะคะมันจะมีต้นกระบองเพชร
อ่าฮะ
สวยๆใหญ่ๆอยู่แต่มันไม่ได้สวยหรอกค่ะหน้าตารูปทรงเขาสวยแต่ว่าไม่ได้รับการดูแลคือทิ้งๆขว้างๆเป็นป่ารกร้างเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
นะคะเราก็ เล็งเห็นถึงว่าหน้าตามันสวยดี
เออ
นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นนะคะ
เป็นคนที่มองนอกกรอบมากเลย
<laughs> คือดั้งเดิมเนี่ยนะคะเราไม่ได้มีความสนใจเกี่ยวกับต้นไม้ใดๆเลยคือเป็นคนที่ไม่ได้ปลูกต้นไม้ไม่ทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพืชกับสวนอะไรเงี้ยค่ะจะไม่ทำเลยนะคะแต่ณตอนนั้นเนี่ยคืออะไรอะไรทำได้เราลองทำก่อน
ค่ะ
นะคะแล้วเราก็ไปดูกระบองเพชรซึ่งกระบองเพชรเนี่ยจุดเริ่มต้นมันเกิดจากพี่ชาย
อืม
นำเข้าสายพันธุ์ของต่างประเทศมาปลูก เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นราคาสูงมากแล้วมันก็เคยทำละสร้างรายได้ให้กับพี่ชายมาก่อนหน้านานแล้วเราก็เลยเห็นว่า
ค่ะ อ่า
ตอนนั้นพี่เอามาขายได้ ตอนนี้มันก็น่าจะขายได้อยู่
ขายได้ ซึ่งตอนนั้นที่ปลูกเนี่ยปลูกเพื่อขายหรือปลูกเพื่อขายแต่ยังไม่ได้กินใช่ปะปลูกชำแบบนี้หรือขาย
เขาปลูกเพื่อขายอย่างเดียวเลย
เออขายอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ค่ะเราก็ไม่รู้จัก
อ่า ค่ะ
เราอ่ะเพิ่งจะมารู้จักกับเขาตอนที่เราแบบหน้ามืดตามัว
โอเค
นั่นแหละค่ะ
เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ใช่ค่ะ
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเออ
เราก็ไปหาข้อมูล
ค่ะ
ว่าต้นแบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยมันชื่ออะไร
อืม
มันมีลักษณะอะไรจุดเด่นของมันคืออะไรแล้วก็มีถามพี่ชายบ้างอะไรเพิ่มเติมเราก็มารู้ว่ามันเป็นกระบองเพชรกินได้นะ
อ่ะ ค่ะอืม อ่า
กินได้ทั้งต้นเลยกินได้ทั้งใบกินได้ทั้งผลเลย
ค่ะ อ่าฮะ
นะคะใช่ไหมคะด้านล่างเขาจะเป็นเหมือนแท่งๆค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆโตโตโตจนกลายเป็นผลแบบนี้ให้เราเห็นแล้วพอแก่สุกก็จะเปลี่ยนสีค่ะแล้วแต่สีต้นแต่ละต้นเลย
อายุเท่าไหร่ถึงจะออกผลคะ อันนี้มีคำถามจากผู้ฟังที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะคะ เพราะว่าเรามีผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาในเพจของเราได้นะคะ ในช่อง YouTube ในช่องFacebook ของเราได้นะคะ ตอนนี้เรามีการไลฟ์สดด้วยนะคะอ่ะน้องอุ้มตอบคำถามด้านหน้าเวทีก่อนค่ะ
อายุ2-3 ปีขึ้นไปนะคะนี้จะไม่การันตีเพราะว่าขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นด้วยค่ะถ้าต้นไม่สมบูรณ์ปลูกไป3
ค่ะ
ปี4 ปีก็ไม่ติดผลค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับเราวางแผนตั้งแต่แรกเนาะวางแผนตั้งแต่แรกว่าเราควรจะเลือกแบบไหน
ใช่ค่ะ
น้องอุ้มช่วยอธิบายนิดนึงว่า ไอ้คำว่าสมบูรณ์ที่จะเอามาทำการเพาะปลูกเนี่ยหน้าตามันต้องเป็นยังไงบ้างค่ะ
หน้าตาหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าแบบแก่สมบูรณ์นะคะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง
อ่าฮะ อ่า
วันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบแก่
อ่า
นะคะ อันนี้เป็นใบแก่ขนาดย่อมๆนะคะสามารถปลูกขยายพันธุ์ได้ปกติ
ค่ะ
เวลาแก่นะคะ เราสังเกตได้ก็คือผิวเขาจะตึงแข็งตึงนะคะ เมื่อถ้าเราเทียบกับตัวใบอ่อนเห็นไหมคะ ใบอ่อนจะคนละสี ถ้าแก่แล้วเนี่ย ผิวเขาจะสีแบบมีนวลติดแล้วก็แข็งมาก ถ้าใบอ่อนจะมีหนามเยอะอยู่ ใบแก่ไม่มีหนามแล้วค่ะ ทิ้งหนามไปหมดแล้วนะคะ ใบอ่อนเนี่ยค่ะ เราสามารถโยบๆแบบนี้ได้เลย
อันนี้แข็งจริง
แข็งจริงค่ะ
แข็งจริงเดี๋ยวเราจะให้ลองจับดูนะคะแข็งจริงอันนี้ใบแก่
ใช่ค่ะจะแตกต่างกันมากๆเลย
อ่าฮะ แล้วมีน้ำหนักเยอะมาก
ใช่ค่ะในหนึ่งใบ
อ่าฮะ
อันนี้อายุ
อ่าฮะ
2-3 เดือน แต่อันนี้ค่ะ บางครั้งบางใบที่เราตัดส่งให้ลูกค้าอายุเป็นปี
อือฮึ
นะคะ คือยิ่งแก่เนี่ย ยิ่งดีนะคะ เขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ติดรากไว นะคะ
อ่าฮะ อันนี้ แล้วเวลาที่เราจะปลูกเราจะเลือกหน้าตาแบบไหนน้อง
เวลาจะปลูกเราก็จะใช้เป็นใบแก่แบบนี้ใช่ใช่ค่ะ
เอาใบ ใบแก่นี้โอเค
แต่เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะสาธิตใบอ่อนกันก่อน
ค่ะได้ค่ะ
ได้นะคะ ได้ค่ะสำหรับใบอ่อนนะคะ วันนี้เราก็จะเตรียมมาประมาณนี้นะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะนำมาทานนะคะ เราจะต้องหั่นหนามเลาะหนามออกทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวผู้ชมจะงงเนาะว่าทำไมเราเริ่มให้พวกเราทานก่อนแล้วค่อยไปดูวิธีการปลูกเนื่องจากว่า ถ้าเราไม่หั่นก่อนเนาะเดี๋ยวมือจะเปื้อนตอนไปผสมดินนะคะเราก็ <laughs> เลยหลอกล่อท่านผู้ชมด้วยการให้รู้วิธีการทานก่อนเนาะสร้างแรงจูงใจก่อนว่าเฮ้ยมันอร่อยนะโน่นนี่นั่นแล้วเราค่อยไปรู้วิธีการปลูกกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมน้องอุ้ม
ใช่ใช่ค่ะจะได้ชิมไประหว่างรอนะคะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องอุ้มปอกให้เทคนิคของการปอกเพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าปอกกินแล้วน่ะแล้วมันมีเมือกเหลืองๆใช่ไหม
จะมีเมือกใสๆมีเมือกใสๆในตัวเนื้อ
ยางใสๆอ่ะ ใช่แล้วมันกินได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะแบบ
นะคะ
เอ๊ะอยู่ในใจนะคะแล้วก็มีคำถามก่อนที่เราจะขึ้นเวทีค่ะมีคำถามมาว่าเอ๊ะแล้วเวลาปอกทานเนี่ยมันทำได้อย่างไรนะคะก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราปอกให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะปอกให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้โดยจะใช้ใบอ่อนนะคะ
ใบอ่อน
อันนี้กี่เดือนนะเมื่อกี้พี่ปุ้ยลืมอีกนะ
สองเดือนกว่าๆใช่ค่ะลักษณะเขาจะแบบมีเนื้ออวบๆแบบนี้ยังนิ่มอยู่นะคะ
2 เดือนกว่าๆนะคะ ค่ะ
อันดับแรกเลยเรา ปอกด้านข้างออกไปเลยค่ะ
ขออนุญาตขยับนิดนึงนะคะจะได้มองเห็น ค่ะ ปอกขอบด้านข้างออกก่อนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าด้านข้างเขาค่อนข้างจะมีตาหนามที่ถี่เราก็เลยตัดออกไปเลยดีกว่า
อือฮึ
ง่ายๆค่ะ
อือฮึ เนี่ยค่ะน้องอุ้มกำลังเลาะด้านข้างออกแล้วนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ
ด้านข้างมัน
หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ
ด้านข้างแบบนี้เอาไปปลูกต่อได้ไหม
หั่นหนาม ไม่ได้ค่ะ
มันยังอ่อนเกินไปใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่อนเกินไป
ค่ะ อ๋อแล้วก็ต้องเลาะหนามแบบนี้เลย
ทำ ใช่เห็นไหมคะเขาจะยังคงมีเมือกในตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ
ยิ่งเวลาโดนสัมผัสน้ำนะคะ
ค่ะ
เขาจะทำปฏิกิริยาแล้วเมือกก็จะออกเยอะมากแต่เวลาเรากินเนี่ยเมือกจะไม่ได้เยอะแบบนี้
อือฮึ ค่ะอืม
นะคะแต่เราจะรู้สึกว่ายังคงมีเมือกในตัวเนื้อเขาอยู่
อือฮึ น่าทานไหมคะทุกท่าน ได้กลิ่นเลยค่ะได้กลิ่นตัว กระบองเพชรเลยนะคะ หลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันเขียวไหมมันเหม็นเขียวไหมไม่เหม็นเลยนะคะมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะเนาะเป็นกลิ่นเฉพาะ ของกระบองเพชรนะคะ วันนี้จะมีให้ท่านผู้ชมได้ชิมเยอะมากนะคะเพราะว่าชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
แล้วก็หนามเยอะมากเพราะฉะนั้นใช้เวลาในการเลาะหนามนิดนึงนะคะ
ปอก <laughs> เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วสำหรับหนึ่งหน้านะคะ
ค่ะ เหลืออีกหนึ่งหน้านะคะต้องปอกทั้งสองด้านนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเลาะหนามออกทั้งสองด้าน
ใบนี้ล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นปอกอันนี้เสร็จก็คือทานได้เลย
ก็สามารถทานได้เลย
เราไม่ต้องไปล้าง เมือกของมันใสๆออกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
อ่าฮะ เพราะว่าข้างล่างสงสัยเฮ้ยแล้วเป็นเมือกมันยังทานได้อยู่ไหมใช่ไหม
ทานได้ค่ะตัวเมือกเนี่ยมีประโยชน์
ทานได้นะคะ ตัวเมือกมันมีประโยชน์ยังไงบ้างน้องอุ้ม
ตัวเมือกเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามิวซิเลตตัวนี้จะมีสารที่ช่วยเคลือบแผลในกระเพาะอาหารได้ดีนะคะ
อ่าฮะ อ่า
ใช่
ช่วยเคลือบแผลในกระเพาะอาหารเนาะ
แผลในกระเพาะอาหารใช่ค่ะ
มันจะคล้ายๆกับเมือกของตัวกระเจี๊ยบ นะคะที่ไปเคลือบกระเพาะอาหารของเรานะคะ
ใช่ใช่
กระเจี๊ยบเวลาเราทานกระเจี๊ยบสดอะค่ะนะคะมันจะมีเมือกกระบองเพชรก็มีเมือกเหมือนกันนะคะ
มีเมือกเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวลองทานด้วยตัวเองเลยดีกว่านะคะ
อืม อ่า อ่า มันต้องพิสูจน์เนาะมันต้องพิสูจน์นะคะ
ใช่ต้องพิสูจน์
ค่ะก็ เหลืออีก3 หนาม
อีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียว
อีก 3 หนามนะคะท่านผู้ชมอดใจรอนิดนึงนะคะเพราะว่าครูอุ้มบอกว่าต้องดูให้สุดเนาะ
ใช่เดี๋ยวหนาวทิ่ม
แล้วมันมีเทคนิคของการหั่นอีกนะคะไม่ใช่ปอกอย่างเดียวนะคะไม่ได้ปอกอย่างเดียวมีเทคนิคของการหั่นอีกนะคะ นี้เสร็จเรียบร้อยอ่าฮะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นจุดๆด่างๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วทำอย่างไร เราก็สามารถทานสดๆแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน นี้อุ้มล้างแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่ได้ล้างเนี่ยไปล้างก่อนนี้อุ้มล้างนั้นสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่น้องอุ้มเมื่อกี้น้องอุ้มบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไปถูกน้ำ อีกทีนึงมันจะเมือกมันจะยิ่งออกใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อแนะนำก็คือควรจะล้างก่อนแล้วค่อยมาเลาะตา
อยากเห็นด้วยไหมคะ ไม่เป็นปัญหาใช่
ไม่ปัญหาอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
สามารถทานได้เลยนะคะ
โอเค
อันนี้ให้อุ้มหั่นเป็นชิ้น
หั่นเป็นชิ้นพร้อมทานเลยค่ะ
พร้อมทานได้เลยได้ค่ะ
ก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะคะวันนี้ทุกท่านจะได้ชิมกระบองเพชรนะคะส่วนท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ ดูความอร่อยตามพวกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะค่ะก็อันนี้กำลังหั่นโอ้นี่ไง น้องอุ้มเขาจะตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ คุณใหญ่ไปไหมคะ
ใหญ่ไปใช่ไหมคะ
เพราะว่าท่านที่ไม่เคย
ได้ได้ อ๋อได้อาจจะไม่กล้าชิม
อาจจะยังไม่กล้าชิมเนาะ
ค่ะอาจจะยังไม่กล้าชิม
แต่ยืนยันได้นะคะ ว่าทานได้นะคะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะหั่นใส่จานให้ทุกท่านได้ชิมกันนะคะ เราทานก่อนแล้วค่อยมาเรียนรู้วิธีการปลูกนะคะในวันนี้เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ทางบ้านอดใจรอนิดนึงนะคะให้เห็นกระบวนการหรือวิธีการในการที่เราจะทำให้มันทานได้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในวิธีการปลูกในเชิงลึกกันอีกทีนึงนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
พอสำหรับท่านผู้ชมแล้วค่ะน้องอุ้ม
ได้ค่ะได้
เอาแผ่นนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมที่อยู่ด้านล่างช่วงฟังในวิธีการปลูกไปด้วยนะคะก็จะได้ทานกันไปด้วย น้องอุ้มอันนี้มีข้อที่จะต้องระวังอะไรอีกบ้างไหมในขั้นตอนนี้
ในขั้นตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะที่ต้องระวังก็คือแนะนำให้ใส่ถุงมือทุกครั้งในการหั่นหนามปอกหนามออกนะคะเพราะว่าเขาจะมีหนามอ่อนๆอยู่ใต้ใบอ่อนนะคะช่วงที่อ่อนเนี่ยหนามจะเยอะหน่อยนะคะก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือนะคะ
ใช่ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
แบบนี้เราสามารถทานสดๆได้เลยคือจิ้มพริกเกลือเอาไปทำเมนูใส่สลัดใส่ใน เนี่ยนะคะส้มตำยำอะไรพวกนี้ค่ะก็จะค่อนข้างเข้ากันมากเลยนะคะนอกจากนี้แล้วเอาไปปรุงสุกก็ได้นะคะเอาไปผัดใส่ไข่ผัดน้ำมันหอยแกงส้มต้มยำปิ้งย่างหม่าล่าบาร์บีคิวอร่อยค่ะเป็นเหมือนผักอีกชนิดหนึ่งได้เลยนะคะ
อืม อ่า
ค่ะ
วันนี้เราเป็นพริกเกลือเนาะเราไม่ได้ผัดมาให้ทานนะคะ
พริกเกลือ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น จิ้มเหมือนผลไม้เหมือนทานผลไม้
ใช่เหมือนผลไม้อารมณ์คล้ายๆแบบเอามะม่วงจิ้มพริกเกลือ
ค่ะมะม่วงจิ้มพริกเกลือนะคะแต่จริงๆทำได้หลายรสใช่ไหม
ค่ะ มีท่านผู้ชมสอบถาม
ค่ะสอบถามได้เลยค่ะ
ถ้ามันสุกแล้วความเปรี้ยวของมันจะหายไปไหม
ไม่ค่ะ
ก็ยังเปรี้ยวเหมือนเดิม
ถ้าสุกถ้าโดนความร้อนเนี่ยสุกแล้วเนี่ยความเปรี้ยวจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ ความเปรี้ยวจะเพิ่มขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเราตัดช่วงเช้าความเปรี้ยวยังมีอยู่นะคะแต่ถ้าตัดช่วงเย็นบ่ายๆเนี่ยไม่มีแล้วค่ะจืดแล้วค่ะแผดจืด
ความเปรี้ยวจะหายไป่
ใช
เป็นเทคนิค ซึ่งเมื่อกี้ ไม่ได้ถามเนาะไม่ได้ถามน้องอุ้มลืมถามน้องอุ้มไปเลยนะคะ
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะเป็นคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านมาเชิญเลยค่ะ
แล้วปกติต้องทานแบบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวคะ
แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะแต่ถ้าแนะนำเนี่ยทานเปรี้ยวๆดีกว่าค่ะ
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือรสชาติ original เลยก็คือเปรี้ยว
ใช่ ใช่ค่ะคือทุกสายพันธุ์นะคะ
ค่ะ
รสชาติใบอ่อนเนี่ยเหมือนกันจะแตกต่างกันที่ texture เนื้อ บางสายพันธุ์นะคะจะกรอบๆหน่อยบางสายพันธุ์ก็จะเนื้อหนาแล้วก็นุ่มนะคะ
แต่ว่าก็มีรสเปรี้ยว
มีรสเปรี้ยวค่ะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ค่ะ
เดี๋ยวต้องได้ชิมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์ว่า
ต้องได้ชิม
ท่านผู้ชมที่ชิมแล้วมันเปรี้ยวมากขนาดไหนเนาะถ้าใบอ่อนขนาด2
ค่ะ
เดือนที่เราได้ หั่นให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นะคะอดใจรอสักครู่นะคะ
ค่ะ อดใจเราสักครู่เดียว
หน้าตา รูปแบบของการแพ็คขายนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะที่คนที่สนใจ
ค่ะ
นอกจาก งั้นได้วิธีการปอกทานและ
ค่ะ
ทีนี้เรามาถึงวิธีการปลูกก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
มาถึงวิธีการปลูกเลยค่ะเราต้องเตรียมอะไรบ้างที่สำคัญที่สุด
ได้
ดินปลูก
ค่ะเดี๋ยวเราจะ
ต้องมี
สาธิตให้ดูกัน ทีละขั้นตอนไปเลยนะคะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ
ต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างอ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปปลูกนะคะเวลาเราปลูกก่อนที่เราจะไปปลูกปลูกเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูทีหลังนะคะเหมือนกันเหมือนกันนะคะก่อนที่เราจะไปปลูกสิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือ
เออ
ใบแก่แบบนี้หรือว่าแผ่นแก่นะคะ
อือฮึ
ถ้าเรามียาเร่งรากหรือว่ามีปูนนะคะเราก็เวลาเราตัดเสร็จเราก็ทาให้เรียบร้อยนะคะ แต่สำหรับใบที่นำมาในวันนี้ทาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่ขั้นตอนการปลูกอย่างเดียวนะคะซึ่งดินที่เราจะต้องใช้ในวันนี้
เดี๋ยวยังมีคำถามค่ะน้องอุ้ม
ค่ะ รอให้แผลแห้งประมาณ 1-2 วันก็ได้นะคะ ใช่
รอให้แผลแห้งแล้วก็ถึงทาปูนเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวอุ้มสาธิตให้ดูเลยก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะคะ
แล้ว
อ่ะ ก่อนที่เราจะนำมาตัดนะคะ
อ่าอัน
ทุกครั้งค่ะ พวกเนี้ยเราจะต้องฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ที่มีดที่เราจะนำมาใช้ตัดก่อนนะคะ
อันนี้คือแผบที่เป็นพันกิ่งพันธุ์นะคะ
รอให้แห้ง ใช่ เป็นกิ่งพันธุ์สมมติว่าเป็นต้นอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราจะทำการตัดเราจะตัดบริเวณไหนถูกไหมคะ
เป็นกิ่งพันธุ์ ค่ะ อ่าฮะ
เราจะตัดบริเวณข้อ เห็นไหมคะข้อต่อแบบนี้
ข้อต่อ ข้อต่อ
ข้อต่อแบบนี้
อ่าฮะ
เดี๋ยวนะคะ
อ๋อทุกครั้งต้องมีการฉีดแอลอ๋อ
ต้องฆ่าเชื้อก่อน ใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดเชื้อเน่า
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะเนื่องจากว่าตัวกระบองเพชรเนาะมันมีน้ำมันมีความชื้นนะคะก็เลยต้องมีการ
ฆ่าเชื้อ
เรา ฆ่าเชื้อระมัดระวังในเรื่องของการปนเปื้อนนะคะอือฮึ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่จะทำการตัดแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะตัดบริเวณนี้นะคะ ทุกคน เราจะตัดบริเวณนี้
อือฮึ
เขาก็จะมีแผลทั้งสองด้านเห็นไหมคะ ทำแบบนี้แล้ว ถ้าตัดออกมาแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะต้องเตรียมปูนค่ะ
เดี๋ยวนะ น้องอุ้มพูดไปพี่ปุ้ยขออนุญาตให้กล้องจับนิดนึงนะคะบาดแผลของกระบองเพชรที่ได้ตัดแล้วนะคะ
ค่ะ ได้
จะเห็นมีเป็นวงๆข้างในด้วยน้องอุ้มอธิบายตรงนี้นิดนึง
ใช่ ก็จะเป็นแกนด้านในนะคะ แต่ว่าพวกนี้จะเป็นเส้นใยแล้วอย่างที่บอกเวลาเรากินเราจะไม่ได้นำใบแก่ๆแบบนี้มากิน
ค่ะ อ่าฮะ
เขาจะมีเส้นใยแข็งๆแล้วค่ะ มันจะกินไม่อร่อยแล้ว
อือฮึ
เวลาเราตัดเราจะเห็นแบบที่พี่ปุ้ยสอบถามเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมมันจะเป็นแบบแกนๆเป็นเส้นๆเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้คือแก่แล้วนะคะ ไว้ปลูกอย่างเดียว แล้วเวลาปลูกเนี่ยนะคะ รากจะงอกตรงไหน นะคะ รากจะงอกตรงไหน รากจะงอกบริเวณขอบที่เราตัดแบบนี้
ตรงไหน
แล้วก็บริเวณตาหนามที่สัมผัสกับ
อ๋อ โอเค
ดินที่มีความชื้น
อือฮึ
นะคะ
ก็คือถ้าเกิดมีตาอย่างนี้เยอะๆนั่นหมายความว่า
เดี๋ยวรากก็จะออกใช่ใช่ค่ะ
รากก็จะออกเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นเทคนิคและวิธีการเลือกท่อนพันธุ์ด้วยเนาะเลือกแถบที่จะเอามาปลูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
สำหรับขั้นตอนถัดไปนะคะเมื่อเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีแผลทั้งสองด้านเลยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ด้านนี้เรา อันนี้จะเป็นปูนแดงนะคะ ที่อุ้มเตรียมมา จะเป็นปูนแดงใช่
ปูนแดงอือฮึอือฮึ
ปูนแดงเราใช้ปูนแดงสมานแผลนะคะ
ค่ะ
ทาไปแบบนี้
อ่า
ทาแบบนี้เลย แล้วก็รอให้แผลแห้ง 1-2 วัน
อือฮึ
นะคะ 1-2 วัน 3 วันก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วเราค่อยนำไปปักชำต่อนะคะ
โดยวางไว้ในอุณหภูมิ
โดยวางไว้อุณหภูมิห้องปกติเลยใช่ค่ะ
ห้องปกติโอเค
แล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ถ้าเรามี น้ำยาเร่งรากแต่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะเราก็ทาปูนไปเลย
ค่ะ อ่าฮะอือฮึ อ่าฮะ
รอให้แผลแห้งเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
อันนี้คือปูนกินหมากธรรมดา
อันนี้ปูนกินหมากใช้ได้ปกติเลย
ปูนกินมา
ซื้อมาไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่
อืม
ใช่ใช่
อะไรใช้
อ่าฮะ
ค่ะ เพราะ
อุ้มผสมน้ำนิดนึงไหมปูนอ่ะ
อันนี้ผสมน้ำให้มีความแบบง่ายทาเกลี่ยง่ายๆใช่ค่ะ
อ่า เพื่อที่จะให้มันเกลี่ยง่ายค่ะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ทำเหมือนเวลาเราทำขนมเนาะเออใส่น้ำนิดเดียวพอค่ะ
ใช่ ค่ะ
นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นแผลสองด้านแบบนี้เราทาปูนแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ
อือฮึ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็
2 ถึง 3 วันเนาะ 2 ถึง
ใช่รอแห้งอันนี้กรณีที่แห้งแล้วนะคะอันนี้กรณีที่แห้งแล้วนะคะ
3 วัน อือฮึ ค่ะ
เราก็จะไปกันที่ขั้นตอนการปักชำเลย
อ่า น้องอุ้ม
ค่ะ
กระถางกับแผดที่จะเอามาปลูกมันจะต้องสัมพันธ์กันยังไงบ้างอือฮึ
จะต้อง เราก็เลือกกระถางให้เหมาะสมกับขนาดใบขนาดแผ่นที่เราจะนำมาปักชำนะคะคือเล็กเกินไปเนี่ยไม่แนะนำแต่ถ้าใหญ่เกินไปเนี่ยได้เผื่ออนาคตได้ค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
แต่มันก็จะไม่สวยใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเล็กเกินไปเนาะ
ใช่
เนื่องจากว่าอย่างที่บอกอะค่ะพอมันแก่แล้วน้ำหนักมันเยอะ
ค่ะ
นะคะถ้ากระถางเล็กอะโอกาสล้มมีเนาะ
มีค่ะเขาก็จะทรงตัวยาก
โอกาสล้ม ทรงตัวยากนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของการเลือกกระถางที่จะใช้ในการปลูกด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
เชิญน้องอุ้มค่ะ
ถัดไปนะคะ
อือฮึ
การที่เราจะปลูกดินที่เราใช้ดินอะไรนะคะ
อือฮึ
แนะนำเลยเบื้องต้นนะคะ เขายังไม่มีรากเราจะต้องหาดินที่เขาระบายน้ำได้ดีนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นดินที่เราจะใช้เป็นดินร่วนดินร่วนทุกท่านสามารถหาซื้อเป็นถุงๆตามท้องตลาดทั่วไปง่ายๆเลยนะคะ
อ่ะ
แต่
เป็นดินร่วน
ส่วนใหญ่ดินที่ขายตามท้องตลาดพอเอามาปลูกปุ๊บมันกลายเป็นดินเหนียวน้ำไม่ลง
เป็นดินเหนียว
ใช่เกือบทุกยี่ห้อเลยลองดูแล้ว
อ๋อเพราะฉะนั้นจะต้องเลือก เพราะฉะนั้นจะต้องเลือกชนิดดินแล้วค่ะเพราะว่ามีหลายยี่ห้อมากๆเราไม่
ต้องเลือกร้านแล้วค่ะ <laughs> ต้องเลือกร้าน
ใช่
สามารถควบคุมได้นะคะ
อ่าอ่า
เราจะต้อง คัดตรงจุดนี้สักหน่อยนะคะ
อ่า
เราจะใช้เป็นดินร่วน
ยิ่ง โทษค่ะน้องอุ้มยิ่งถ้า
ค่ะ
ดินที่ไปซื้ออะค่ะ
ค่ะ
10 ถุง 100อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นดินเหนียวแน่นอน <laughs> อันนั้นดินเหนียวแน่นอน
ใช่ใช่ อันนั้นยิ่งไม่เหลือไม่มีอะไรเลย เคยทดลองซื้อมาเหมือนกันค่ะ10 ถุงร้อย
อ่าฮะ
10 กว่า14 ถุงร้อยก็มีนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยประมาณว่าไม่รู้ว่าในดินนี้มีสารอาหารอะไรบ้างนะคะแนะนำ
ค่ะ
เจ็ดถุงร้อย
ว่าให้เลือกดินสักหน่อยเลือกดิน
เจ็ดถุงร้อยซื้อมาคือเหนียวเลย
ค่ะ เหนียวเลย
ค่ะ อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกดินสักหน่อยนะคะใช้เป็นดินร่วนนะคะดินร่วนหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้กล้องจับ
อ่าพี่ปุ้ยจับให้
ดินร่วนหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ทรายหยาบเราจะใช้เป็นทรายหยาบก่อสร้างนะคะทรายหยาบที่ไว้ก่อสร้างเพราะว่าถ้าทรายละเอียดเนี่ยเขาจะอุ้มน้ำความชื้นเขาจะสูงเกินไปนะคะยิ่งทรายแล้วก็มีหินกรวดผสมบ้างไม่เป็นปัญหาค่ะใช้ได้หมดเลยนะคะเราจะใช้2ดินนะคะผสมกันก็คือดินร่วนผสมกับทรายหยาบนะคะเอามาคลุกผสมกันอัตราส่วนอย่างละ1
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต่อ 1เท่าๆกันค่ะ
1 ต่อ 1
ใช่ค่ะอัตราส่วนอย่างละ1
อ่า
ต่อ 1
อือฮึ
คือถ้าดินมันหมาดแล้วนะคะเราก็อาจจะไม่ต้องรดน้ำในช่วงที่เราปักชำนะคะ ดินชื้น ถ้าดินแห้งเราปักชำเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนิดๆได้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราดูกันวันนี้ว่าดินที่เรานำมา มันจะมีความชื้นแค่ไหน
ความชื้นแค่ไหนนะ
ใช่ค่ะ
วิธีการเช็คความชื้นเดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูใช่ไหมว่า
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าดินบางเจ้าเราซื้อมาเนี่ย มันก็เปียกอยู่ในถุงแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยไม่สามารถบอกได้เลยว่าจะรดน้ำหรือไม่รดน้ำนะคะ ให้ทุกท่านได้สังเกตดินของตัวเองก่อนดีกว่า
อ่าฮะ เพราะเรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญเนาะของการปลูกกระบองเพชรนะคะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะอืม
บางคนก็จะสอบถามว่าแล้วปลูกไปแล้วต้องรดน้ำวันละกี่ครั้งนะคะ
อ่า
พื้นฐานเลยเนี่ย อาทิตย์ละ1-2 ครั้งก็เพียงพอ แต่ถ้าดินของเราเนี่ยมันระบายน้ำได้ดีมากเกินไปอย่างเงี้ยมันก็จะแห้งเลยถูกไหมคะ
อ่า อ่า
เราก็รดน้ำเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ
ซึ่งปลูกกระบองเพชรนี่เหมาะกับคนที่
ขี้เกียจ
มีอุ๊ยเหรอ <laughs> เราจะบอกเหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยนะคะนะคะ
ไม่ใช่หรอก ใช่ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
มีเวลาน้อยก็ปลูกได้ปลูกแล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะอาทิตย์หนึ่ง
ปลูกแล้วทิ้งไปเลย1 อาทิตย์ค่อยกลับมารดน้ำนะคะน้องยังมีอาการปกติอยู่ <laughs> ปกติแน่นอนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ปกติแน่นอน เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วอันนี้อยากให้เห็นหน้าตาความชื้นเนาะ
ค่ะเขาจะมีความชื้น
พี่ปุ้ยทดสอบให้
ชื้น
ชื้นขนาดกำแล้วยังเป็นก้อนอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแห้งกว่านี้ก็คือต้องรดน้ำแล้ว
รดน้ำหน่อยๆค่ะ
นะคะต้องรดน้ำ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีเช็คเนาะเช็คความชื้นที่อยู่ใน วัสดุเพาะของเรานะคะในดินปลูกของเราเมื่อได้ดินปลูกแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อุ้มต้องถ่ายทอดให้หมดค่ะ
<laughs>
ทำไมต้องใส่กระดาษสงสัย
อ๋อ
เราสงสัย
ปกติเราจะใช้พวก กาบมะพร้าวได้ค่ะวันนี้อุ้มลืมเอามานะคะ
ค่ะ อ๋อประยุกต์
อุ้มก็เลยแบบว่า ประยุกต์นะคะเพราะว่าอันเนี้ยเขาก็ย่อยสลายได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า อ่า
อุ้มก็ลองบางๆใช้ได้เช่นเดียวกัน
เออ จริงๆเป็นเรื่องของการ ใช้ใบไม้ก็ได้อ่าฮะ
ใบไม้ก็ได้ค่ะ
เป็นเรื่องของการจัดการขยะ <laughs> นะคะ เมื่อรองพื้นเสร็จเรียบร้อยในกระถางนะคะเราก็จะ
ค่ะ เราก็เอาดินใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปเลย
ค่ะ
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องอาหารไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาหารภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีข้าวเหนียว